สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านคำพระนะครับวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับบั้งที่หนึ่งเจนจิล่าสามร้อยสามสิบคะแนนจาวครับบั้งที่สองพรไพลินสองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามดงบังยุคไม้สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่โพเจริญสามร้อยสี่สิบสามคะแนนจาวครับบั้งที่ห้าดวน เป๋ลอยฟ้านะครับ แตกกลางอากาศนะครับได้สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกพุ่มนลินสิงห์ฟังสายบั้งที่หนึ่ง สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนนผ่านครับ บังที่เจ็ดแอดเทวดาสามร้อยห้าสิบคะแนนจาวครับบังที่แปดทุ่มนลินสิงห์ฟังไซบังที่สอง สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบังที่เก้าสอพรพิมลสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบังที่สิบกระลอกน้อยครับสองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบท้องผักดีสามร้อยหกสิบคะแนนจาวครับบังที่สิบสองเขยวังหินสามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับจุดตอนฝนตกนะครับเขยวังหินบังที่สิบสามท่ามยุนครับสองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบสี่ไผ่สีทองครับ ลำดาบนะครับผมหกสิบคะแนนไม่ผ่านครับบังที่สิบห้าสี่พี่น้องบวกฝ่าอุทัยบวกหมอนคิดนะครับสี่ร้อยยี่สิบคะแนนนะครับหวานเจี๊ยบนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ